ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ค่อนข้างรีบนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ <laughs> ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ผมเพิ่งไปดูรีวิวตัวนี้มาแล้วแม่งอย่างโหดนะครับ ปาโลมาโจมตีรัวจัดเลยครับ เป็นการโจมตีแบบขโมย marble ด้วยนะครับ ผมกำลังหาตัว meta ที่จะเล่นใหม่อยู่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจัดเลยครับ น้องซาช่าเนาะ มาผม สุ่มตัว ครั้งแรกของเรานะครับ โอ้โห ผมเพิ่งไปดูรีวิวมาตัวแม่งยังโหด โอ้โห โจมตีแบบหนักจัดเลยอะ แล้วมีล้างพื้นที่ด้วยเนาะ คือส่วนใหญ่ตัวละครที่ไม่มีพื้นที่อะผมกลัวว่ามันจะแบบว่า คือมันจะไปตันในพวกน้ำแข็งหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มีล้างด้วยนะครับ มีล้างในตัวเนาะ เอาว่าเอาว่า ตอนนี้เราได้ A บวกมา2ชิ้นแล้วนะครับ โอเค ได้ดอกไม้มาด้วย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม งบก็เรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้หมด แต่อย่าเอาหมดนะ ขอร้อง <laughs> เอาแค่สักหมื่นก็พอนะ เอาสัก 2-3 หมื่นอะไรเงี้ย พอได้คุยกันเนาะ โอเค ว่าได้เยอะอยู่นะ A บวก เรายังไม่รู้นะว่ามันมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ รู้แค่ว่ามันจะมี A บวกกับ A นี่แหละ แต่ว่าผมแบบว่าไปดูรีวิวอะ โอ้โห ตัวมันโจมตีเยอะมากเลยนะครับ ไม่อ่านเอฟเฟกต์ด้วย ผมคือเข้ามาอัปเดตเข้ามาแล้วก็มาสุ่มเลยนะครับ ตอนแรกกะว่าจะแบบว่าแต่ข้ามมันไปนะครับ แต่ว่า ลองดูแล้วมันก็ไม่เร็วนะครับ ผมก็เลยอ่ะ จัดแม่งเลยละกันนะครับ ไหนๆก็เก็บเพชรมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ รหัสนี้ผมยังไม่ค่อยมีตัวละคร เจ๋งๆไว้เล่นด้วยนะครับ คือส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่แค่เมเรียลนี่แหละครับ อะไรวันนี้ ปลานี่5หรอ โอเค อีกยาวไกลเลยครับผม <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไร เราได้เรื่อยๆ เพราะตอนนี้เราหมดไป 10,000 แล้วนะ ไวชิบหายเลยครับ พอเป็นตัวละครแล้วแม่งโคตรไวเลย เพราะแม่งทีละ500นะครับ ไม่แปลกใจ ต่อเรื่อยๆครับ ได้แน่นอนวัตถุดิบ1 แล้วรหัสนี้ผมมี ผมขาดแปนว่ะ จริงๆตัวนี้มันต้องใช้แปนเนาะ ต้องมีแปนโหดๆ แต่ว่าผมไม่มีครับ เสียดายมากเลยอะ ผมมีแค่แปนปลาหมึกอันเดียว ที่ดูจะเข้าท่าเข้าทาง แต่นอกนั้นคือแบบกากหมดเลย ตอนนี้วัตถุดิบแห้งเหมือนกันนะครับเนี่ย หวังว่าผมน่าจะไม่ได้เสียเงินเสียทอง เพราะว่าวัตถุดิบนะ เอาไว้ซื้อตำนานอย่างเดียวก็น่าจะพอเนาะ ตัวนี้เนี่ยถามว่าคอร์สน่าสนใจไหมคอร์สก็น่าสนใจนะครับ เสกหุ่น80เลยนะ แต่ผมว่ารอคอร์ส2ก็ได้มั้ง คอร์ส2น่าจะมีมั้ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะสำหรับคอร์ส2 ชาช่านะครับ เพราะว่าเราใส่ขังก็ได้นะครับ ใส่ขังก็ผมว่าก็ไม่เร็ว มารับเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ รับเพชรให้มันครบ500ก่อนสิ โอเค ได้อย่างวะเนี่ย ตอนนี้หมดไป 20,000 แล้วนะครับ ก็ได้อะไรบ้าง อ๋อ เหลือปลาฉลามอีก เหลือดอกไม้2 อันนี้2 โอเค อย่างละ2 ไม่ใช่ ใช่ อย่างละ2 โอเค เหลืออย่างละ2 ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะอย่างละ2 ซึ่งโคตรยากนะครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ทรงอย่างนี้เหมือนจะโดนล็อกนะ ถ้าอย่างนี้ โอเค ได้มาละ ผมน่าจะโดนล็อกไอ้นี่แน่เลยอะ ไอ้วัตถุดิบอีกอันหนึ่งอะ ใช่ไหม ใช่แน่เลยกูว่าแล้ว นั่นนะ ไม้อีกอันหนึ่ง ดอกไม้อีกอันหนึ่ง รู้สึกว่าขาดดอกไม้อีกอันหนึ่ง โอ้โอเค เอ้า ชื่อมึงดีเลยทำไมอ่ะ เฮ้ย ดอกไม้อีกอันหนึ่ง ผมขอดอกไม้ ดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้ โอ้ย 50,000 เก็บมาเป็นปีครับผม แม่งละลายหมดวันนี้เลย แล้วไม่เหลือแบบไม่คิดจะเหลือเพชรไว้ให้แบบทำแบบจี้อย่างอื่นเลยเนาะ แล้วจี้แม่งก็ โอ้โห ทำดาร์กไม่ได้แล้วด้วย โคตรแย่เลยครับ โอเค ได้ละ โอ้โห เท่าไหร่วะ ตีสัก 30,000 32,000 โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย 32,000 1 2 3 4 5 โอเคครับผม ได้มาเรียบร้อยแล้วครับกับ น้องซาช่านะครับ ว้าวว้าวว้าว โอเค เราปิดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ตอนแรกเรามี 57,000 ใช่ไหมครับ ก็ตีกลมๆก็ประมาณ 30,000 เนาะ เราก็หมดไปประมาณ 30,000 นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับผม น้องซาชาตึงๆ เดี๋ยวเรา น่าจะต้องเติมตำนานนะครับ เพราะว่า ถ้าเล่นแค่ EVO เนี่ย น่าจะสู้ชีวิตนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่แย่นะครับ เนี่ยมี นู่นนี่นั่น ผมยังไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์มัน ถี่ถ้วน แต่ว่าผมไปดูรีวิวมาแม่งอย่างโหดเลยอะ มันมีปาโลมาที่บอกว่าโจมตีแบบนับ1นับ2ด้วยอะครับ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันเนาะ แต่ว่าเราได้มาแล้วครับ จังหวะนี้ ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ 30,000 เพชรเนาะ ละลายไปกับน้ำเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะได้คืนวันไหนด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้มาไวไปไวนะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครเนาะ ใครทำก็ ขอให้โชคดีครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าสนใจนะ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสาย ขโมย marble เนาะ ผมคิดว่าน่าจะ พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับตัวนี้ ไหนแพ็ค ร้านค้าไม่มีลดราคาเนาะ ราคาเต็มครับ ใช้ได้เลยนี่ โอเคครับผมก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่อีเวนต์หน้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปศึกษา skill ตัวละครก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห 30,000 ก็ไม่เลวมั้ง กะไม่เหลือไม่